ดีค่ะน้าอ้อยสวัสดีค่
<laughs> สวัสดี
ค่
ะ
ค่ะสวัส
สวัสดี
ะสวัสดี
ดีค่ะน้าอ้อยสวัสดี
สวัสดี
ค่ะคุณนา
ค่ะ
สวัสดีค่ะน้าอ้อยค่ะ
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เดินทางมาหาน้าอ้อยเนาะค่ะเนาะมาติดตามตัวเลขแนวทางอีกคือเก่าล่ะค่ะน้าอ้อยนี่เพิ่นเป็นผู้ฝันแม่นค่ะมาติดตามเป็นคลิปแรกค่ะท่านผู้ชมคลิปแรกเนาะค่ะเนาะน้าอ้อยเพิ่นสิฝันจั่งใดก็ให้เพิ่นเว้าให้ฟังเนาะนั่งท่าเฮาอยู่เรือนเพิ่นล่ะค่ะเถียงนาน้อยเพิ่นค่ะท่านผู้ชมลมเย็นโซยๆเลยค่ะเอาเป็นจั่งใดเนาะค่ะน้าอ้อยเรื่องราวความฝันเว้าให้ เอฟ ซี ฟังแหน่ค่ะ
ฝันเห็นพ่อใหญ่พ่อใหญ่แต่ว่าเพิ่นเสียแล้วล่ะ
ค่ะ
อื
อัน
ม
เพิ่นเพิ่นเพิ่นก็เป็นอันลอยๆคือเก่าเพิ่นได้
ลอยบ่
เอ่อแต่แต่เพิ่นตายเพิ่นก็เป็นอันนี้เนาะแล้วเพิ่นเป็นเส้นเลือดในสมองตีบนั่นนะ
โอ
อืมค่ะ
้
บาดนี้ฝันเห็นเพิ่นแต่ว่าเพิ่นอ้วนเด้อ้วนสมบูรณ์ดี
อื
แต่ว่าเพิ่นก็เพิ่นตอนตอนเพิ่นป่วยเพิ่นก็นั่งบ่ได้เนาะมีแต่นอนเนาะป่วยติด
ม
ค่ะ
เตียงเนาะบัดนี้ฝันเห็นเพิ่นนั่นเพิ่นอยู่ในเรือนแบบเรือนหลังเก่าเฮาสมัยตะกี้มุงหญ้านะ
ค่ะ
ค่ะค่ะมันจึง
อืม
บัดนี้เออบัดนี้กับซุ่มมันซุ่มพี่น้องเพิ่นซุ่มเพิ่นตายไปแล้วล่ะมันอยู่นำกัน
เย็นเนาะ
โอ
อืม
พ่อใหญ่นั่นพ่อใหญ่ข่อยนั่นเพิ่นก็อันคานเรื่อยๆเรื่อยๆเพิ่นเห็นอันลูกเต้าไปเล่นนำเพิ่นเพิ่นก็คานได้คานมาหา
้ คลานมาหาลูก
อืม
จักเพิ่นยกมือยกหยังล่ะข่อยก็บ่ฮู้เด้อบ่ฮู้ว่าจักเพิ่นบอกเลขจักเพิ่นบอกหยังแล้วเนาะข่อยอัน
เพิ่นยกจั่งใดน้าอ้อย
โอ้ยแนวเพิ่นแนวคนเพิ่นจังซั่นเนาะเพิ่นก็
เพิ่นบ่แข็งแรง
ค่ะ
เพิ่นบ่แข็งแรงเนาะเพิ่น
เนาะ
อืม
ป่วยติดเตียงเนาะ
ยกจั่งซี้บ่สอนให้เบิ่งแหน่
ยกซ่าๆบ่ค่ะยกช้าๆจั่งซี้บ่
เพิ่นเพิ่นก็ยกเพิ่นก็ซ่าวนำลูกนี่นะ
โอ
อืมค่ะ
อืม
้
ซ่าวเพิ่นอยากซ่าวมาหาเฮาจังซี่นะเพิ่นคานมา
มือซาวซาวซาวสิค่ลานมาหาเรา
แม นเพิ่นอยากใกล้มาใกล้ๆเฮาจังซี่นะ
โอ้ค่ะ
ก็ว่าอู้พ่อพ่อกูตัวนี่ตายไปแล้วได้นี่ ว่าสิถามเลข
โอ้ค่ะ
ค่ะ
ก็บ่ได้ถาม
ก็บ่ได้ค่ะ
แต่ว่าฝันเห็น
พี่น้องเพิ่นม่วนตายไปแล้วเพิ่นอยู่นำกันแม่นบ่
ฝันเห็น อยู่นำกันเบิด
โอ้
อยู่นำกันเบิดพวกน่ะไม้พวกนี้อยู่นำกันเบิด
อืม
อืม
บาดนี้
พวกอิสระมันบ่คือบ้าน
มือซาวซาวซาวใส่แล้ว
มื้อละซาวซาวอยากอยากคือว่าลูกไปเล่นน้ำจังซี่นะ
ค่ะอยากคลานมาหาน้าอ้อยเนี่ย
แต่ว่าเฮาบ่ได้ขึ้นเทิงเรือนเพิ่นดอก
ค่ะ
ข้อยอยู่ตารางเรือนเพิ่นก็ต่ำๆเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เรือนเพิ่นก็อยู่ต่ำๆมุงหญ้าข้อยนี่ว่าชวนน้องไปเล่นนำพ่อ
ค่ะ
เพิ่นเห็นเฮานี่เพิ่นคลานมาหาเพิ่นเพิ่น
ค่ะ
สิคลานมาหา
ตอดตอดมาจังซี่จังซี่จังซี่นะก็ซาวมือเพิ่นเฮ็ดจังซี่
อื มเพิ่นอยากเข้าใกล้เนาะ
เออเพิ่นอยากมาหาเฮา
อืมเพิ่นคิดฮอดค่ะ
เออ
อืม
ข้อยก็ว่าพ่อพ่อย่ามาพ่อพ่อแล้วก็คอยย่ามาซาวมาจังซี่นะ
ค่ะสาวมาหาแต่ว่าก็บ่ได้คุยกันดอกเพราะว่าเพิ่นเพิ่นเว้าบ่ได้อ๋อ
บ่บ่บ่เว้าก็บ่ฮู้เรื่องเนาะ เพิ่นก็บอกแต่ซุมหมู่เพิ่นพู้นล่ะ
แต่ว่าในความรู้สึกที่เห็นพ่อตอนนั้นน่ะรู้อยู่ว่าพ่อตายแล้ว
แม่น เออฮู้ฮู้อยู่จนว่าสิถามเลขเลาพู้นไหน
โอ้จนว่าสิถามเลข
จนว่าสิถามเลข
ค่ะบาดนี้ไปจั่งใดต่อน้าอ้อยความฝันหรือฝันแค่นี้เลย
ฝันแค่นั้นมิด
มิดเลยตื่นเลยบ่รู้เรื่องเลยบาดนี้
อือ บ่
สุดจุดวุด
ข้อยก็โอ้ยลูกข้อยมันตีงดุเนาะข้อยปวดแขนแหน่
ค่ะ
เจ็บเหงาแขนข้อยก็นอนบ่หลับ บ่ได้ฝันอีก
พ่อน้าอ้อยนี่เท่าใดคะ
ตอนเพิ่นตายมันเจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสองเนาะค่ะท่านผู้ชม
อืม โอ้เราป่วยนั่นเลขออกจากหัวเตียงเราเลยได
มา
โอ
อื้ ม
อืมเลขออกหัวเตียงเราน้องข่อยถือเอาจนว่าเห็นบ่
เพิ่นให้โชคตอน
อืมอืมแม่น
อืม
ตายเนาะ
อืม
ค่ะ
เพิ่นเพิ่น
อ๋อ
แสดงว่า
พอมาบอกเลขมันเรื่อย
อ๋อ
อืม
พอมาบอก
แสดงว่าเพิ่นก็อยากให้โชคนะอ้อยแย่ง
แม่น
อืม
อันพ่อข่อยก็ว่าสิถามเลขนำพ่อไดแนวเพิ่นแนวเพิ่นสาวเนาะ
อืมหรือว่า
อยากคร้านมาหาลูก
ซาว ซาวมือใส่
เช้านี้อาจเพิ่นสิให้เลขก็เป็น
ข่อยก็บ่ตีใส่เลขใส่หยังดอกอันอาอันแนวข่อย
ค่ะ
บ่เคยว่าติ
บ่บ่ข่อยบ่ซื้อเลข
อืมค่ะ
แนวคนบ่ซื้อเลขเนาะ
ค่ะ
ก็ว่าไปหาน้องยามใดถูกคันฝันเห็นพ่อ
ก็เอา
น้องสาวหลานี่มันถูกเรื่อยถูกซุวิก
ค่ะ คันฝันเห็นพ่อนี่
อืม
บ่ฝันเห็นไผก็สร้าง มันหันฝันเรื่อย บักแซกตายนั่นมันก็ฝัน
ค่ะ
ฝันว่าบักแซกมาบอกเลขมันมันก็ถูกถูกยี่สิบใบ
อื ม ค่ะ
โอ้ยี่สิบใบ
มันถูกเรื่อยเทื่อละห้าใบหกใบเทื่อละสิบใบยี่สิบสามสิบใบมันถูก
ค่ะ
แต่ว่าหมู่เฮานั้น
แล้วสิให้โชคน้าอ้อยเด้
ค่ะ
อืม
อายุพ่อ
แต่ว่า
เจ็ดสิบสอง เนาะน้าอ้อยเนาะ
พ่อใหญ่เราเจ็ดสิบสอง
ค่ะ บาดนี้อายุน้าอ้อยเท่าใด
ข่อยน่ะสี่สิบเก้า
สี่สิบเก้า ปี บ้านเลขที่ของพ่อที่เพิ่นอยู่นี่มีบ่น้าอ้อย
มีแล้วเนาะ
เท่าใดคะ
หนึ่งสามสองหมู่สิบ
โอ้ บ้านเลขที่ หนึ่งสามสอง หมู่สิบ ค่ะท่านผู้ชม นี่ก็เป็นเรื่องราวความฝันของน้าอ้อยที่ฝันยังบ่โดนเนาะน้าอ้อยเนาะ
โอ้ยฝันหวังสี่หามือขึ้นหลังนี่ล่ะ
อ๋อ สี่ห้ามื้อค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
เคยฝันเห็นเพิ่นดู๋บ่น้าอ้อย พาแต่เพิ่นเสียชีวิตไป
โอ้ยข่อยฝันดู
โอ้ ฝันดู๋อยู่
หากบ่เคยซื้อเลข
ฝันดู แต่ว่าข่อยบ่เคยซื้อท่านข่อยน้องข่อยนั่นคันคันมันอันนี้ยามใดนั่นมันสิพ่อน่ะสิมันขอเลขนำพ่อพ่อก็บอกมันแต่ว่าข่อยน่ะบ่ก็มื้อนั้นกำลังสิอ้าปากว่าขอนี่ล่ะโอ้
โอ้ ตื่นก่อน
ตื่นเมื่อ
โอ๊ย ค่ะท่านผู้ชมนี่ล่ะค่ะ
แต่ว่าน้องข่อยน่ะมันถูกดูน้องสาวหลาข่อยนั่น
อื
ค่ะ
ม ค่ะ แต่ว่าน้าอ้อยนี่
ข่อย
ฝัน เพิ่งฝันเห็น
ข่อยนั่น เล่าสิว่าจั่งซี้ล่ะมันเป็นคนบ่มักซื้อเลข
โอ้ค่ะ
แต่ว่าน้องข่อยนั้นมักซื้อเลข
ค่ะ
มักซื้อลอตเตอรี่มักซื้อเลขใต้ดินก็ซื้อ
ค่ะ
แต่ว่าข่อยบ่มักอันนี้
ค่ะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นเรื่องราวความฝันของน้าอ้อยเนาะค่ะเนาะก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่งเพิ่นฝันเห็นพ่อเพิ่นค่ะ
อืม
อายุพ่อเพิ่นเจ็ดสิบสองปีเนาะค่ะเนาะบ้านเลขที่เท่าใดก่อนน้าอ้อย
บ้านเลขที่หนึ่งสามสอง
หนึ่งสามสองค่ะท่านผู้ชมหมู่สิบค่ะก็ให้พิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ
หมู่สิบ หมู่ หมู่บ้านนี้หมู่บ้านนี้อีแม่ฝากกล้วยมาให้เลขในกล้วยได้เอื้อยหนึ่งศูนย์
อ๋อ
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์
อืม
เออ
โอ
ก็เข้ากับ้หมู่พอดีเนาะ
เข้ากับ
ค่ะ
ค่ะเข้า
หมู่บ้าน
เออ
กับหมู่สิบเนาะค่ะ
กับหมู่พอดีค่ะ
งาม
เห็น
อัน
บ่ตัวงามบ่
โอ้ยงามแล้วเนาะแต่ลูกข่อยมันว่าเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์หยังเลขเลขเจ็ดยังสิเป็นชื่อขึ้นแล้วก็มันมีเลขศูนย์
อืม
หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันเดะค่ะ
อืม
คุณน้า
บ่แต่ว่า
ค่ะ
แม่น
ลูกข่อยนั่นบักน้อยๆมันว่ามันว่าเจ็ดศูนย์แต่ว่าข่อยว่าหนึ่งศูนย์แล้วมันขีดตรงขึ้นก็มีเลขศูนย์เนาะก็เป็นเลขศูนย์จังซี่เนาะ
อื ม ค่ะ
อืมค่ะ
แบบงาม
เห็นเลขในกล้วยอีก
เมื่อวาน
หนึ่งศูนย์ กับ เจ็ดศูนย์
แม่น
ค่ะท่านผู้ชม
กล้วยก็เก้า
อา
ค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวความฝัน
โอ้นั่นกล้วยเก่าๆแล้ว
แล้วก็เป็นตัวเลขที่น้าอ้อยเห็นเลขในกล้วยหนึ่งศูนย์น้าอ้อยเห็นแต่ว่าลูกชายนั่นแต่ว่าลูกชายเห็นเจ็ดศูนย์เนาะ
โอ้ยเห็นคักเท่าใด ลูกชาย ลูกชายข้อยเพิ่นว่าอั่นอีแม่บ่แม่นเลขหนึ่งเด้เลขเจ็ดเด้นี่เลขหนึ่งข้อยว่า
ค่ะค่ะ
เถียงกันกับลูกอยู่เมื่อวานนี่
ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคๆหมานๆกับตัวเลขของน้าอ้อยเนาะน้าอ้อยเนาะ
แม่น หมานๆแล้วล่ะ
เห็นเห็นเห็นเป็นโตชัดเจนเลยแม่นบ่หนึ่งศูนย์นี่
โอ้ยชัดเจน
โอ้ยค่ะท่านผู้ชม
จนข้อยว่ากล้วยหน่วยนี้อย่ากินเด้อว่ะสิเอาไปใส่ถุงไว้
โอ
ค่ะ เพิ่นก็เห็น
้
บัก
คัก
ค่ะ
น้อยๆมันเห็นบักน้อยๆบัดนี้ยามมื้อแลงมาบัดนี้หนังอันหนังทุ่มหนึ่งมันเล่นนะอีแม่กล้วยไผนี่อยากกินเด้อเด้อมึงอยากกินกล้วยหน่วยนั่นกินแล้วมันว่า
เนาะค่ะ
โอ
ค่ะ เพิ่นก็เห็นงามคักจนบ่
้ค่ะ
เห็น
อยากกินกล้วยเนาะค่ะ
เห็นแล้วล่ะ เห็นเรื่อยได
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณน้าอ้อยเนาะค่ะเนาะที่แบ่งปันเรื่องราวดีๆแล้วก็เรื่องราวความฝันเนาะค่ะท่านผู้ชมเห็นเลขในกล้วยแบบชัดเจนเลยค่ะก็ขอขอบคุณน้าอ้อยเนาะค่ะเนาะที่แบ่งปันตัวเลขค่ะขอบคุณค
อืม อืม ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ค่ะ
่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะน้าอ้อยค่ะ
ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของน้าอ้อยเนาะค่ะเนาะเจ็ดสองอายุเพิ่นอายุพ่อเพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชมเจ็ดสิบสองปีบ้านเลขที่นี่หนึ่งสามสองค่ะหมู่สิบค่ะอายุของน้าอ้อยเองสี่สิบเก้าเนาะค่ะเนาะเลขที่เพิ่นเห็นในกล้วยเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ค่ะท่านผู้ชมก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านพิจารณาเอาสำหรับตัวเลขของน้าอ้อยเนาะค่ะเนาะก็เป็นเรื่องราวความฝันที่เพิ่นฝันเห็นพ่อเพิ่นค่ะท่านผู้ชมที่เสียชีวิตไปค่ะมาหาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะก็คันเพิ่นฝันเห็นพ่อเพิ่นโตเลขก็มักจะเข้าทุกรอบค่ะท่านผู้ชมก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคๆหมานๆกับตัวเลขของน้าอ้อยเด้อค่ะอายุพ่อเพิ่นเจ็ดสิบสองปีเนาะค่ะเนาะก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดเข้ามาเบิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะคันท่านผู้ชมยังบ่กดติดตามก็ขอฝากช่องในเด้อค่ะกดติดตามเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขและก็แนวทางดีๆเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ